ผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมใหม่ครับ ไอ พี Serve มันเล่นได้เฉพาะเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ อะไรนี่แหละ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์จุดสอง ไอ พี Serve ก็ เอ็ม ซี ซี พี เอ็กซ์ ดอท เน็ต นะ เน็ต นะครับ แล้วอัดคลิปเพราะอะไรไปอ่านกันเลยนะ นี่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ เพียงอัดคลิปรีวิว เพียงอัดคลิปรีวิวเซิร์ฟเวอร์เราความยาวอย่างน้อย ห้า นาทีแอดมินก็จะมาสลักอะไรเนี่ย ดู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 ซอโซ่ตรงนี้ ชื่อไว้ตรงนี้พออัดคลิปเสร็จ แล้วมาติดต่อแอดมินครับ เนี่ยก็ได้ทำอัดคลิปแล้วครับ มันเหลือช่องว่างอยู่ นี่มีพี่รีเจนยี่แปดด้วย บางคนอาจจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวเดินเข้าไปให้ดู นี่ อาร์ ไอ วี เจนยี่แปด นี่ ที เค รายชื่อ อ่านเอากันเองนะคะ รายชื่อ รายชื่อผู้เล่นที่อัดคลิปเซิร์ฟลงบน YouTube นะครับ อย่างน้อยเกิน ห้า นาทีนะ เดี๋ยว อย่างน้อย ห้า นาทีนะครับ เอาเฮ้ย เออดู ผมจะทำความสามารถพิเศษให้ดู อาจูทำได้ทุกคน อาจูลอยได้ตะดูตะดูตะดูไม่ใช่แค่ลอยหรอกเจื้อสไปเดอร์แมนทำแบบแอสซินนะ ไม่รู้แอสซินทำได้ยังไง เนี่ยทำแบบรัวทำยังไงเออเขาแอสซินกดแต่ spacebar ย้ำๆไปเลย ตื้อตูก็ spacebar ย้ำๆไปเลยอาจูนะครับ อย่างน้อยไม่เกินห้านาทีนะ ตอนนี้ก็สองนาทีละ เอานี่ที่ไหนอะอ๋อที่นี่นะนะครับนี่มันก็ใช้โทรศัพท์หนึ่งมือถือแล้วก็เล่นหนึ่งมือถือนะครับ วิธีแบบมินิเกมก็กดอันนี้แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็นี่นี่เป็นมินิเกม Base War นะครับอันนี้ก็อาจได้สองนาทีห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองครับใช้แอปโมบายเส้นอ่ะนะฮะแล้วจะติดต่อแอดมินได้ยังไงเหรอฟะวิแอดมิน แอดมินชื่ออะไรใครรู้ว่าบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่รายชื่อ ผมชื่อ D A D A R K Dragon ที วี นะ D A R K เดี๋ยว D A R K แปลว่าอะไร ขอตัดคลิปเพื่อรู้ดูว่า D A R K แปลว่าอ่ะ แล้วชื่อผมก็เป็น Dark Dragon ที วี นะครับ แล้วจะเขียนในว่าจะพูดให้ตัวทีละคำก็ได้นะครับ D A R K D R A G O N ก้อนแล้วก็ D A R K Dark G O N ก้อน เดี๋ยว D A R K Dark D D D R A อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ G O N ก้อน แล้วก็ ที วี นะครับ ที่จำได้แค่นี้ ก็ R K แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องยังไม่ไปไหนหรอกนะครับ เราก็จะมาแนะนำชื่อผมของจริงนะครับ ชื่อ ชื่อของผมในโลกชีวิตจริงก็คือ ผมชื่อโบ๊ทนะครับ ชื่อโบ๊ท แต่ไม่ได้ชื่อนั้นนะ ชื่อโบ๊ทนะครับ คงจะไม่มีใครมาอัดคลิปต่อจากผมแล้วนะ เพราะว่าผม สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย